เฮ้ยน้อยหน่าน่ากินว่ะ ดอกไม้น่ากินว่ะ กล้วยน่ากินมากเลยมัน อร่อยมากเลย
โอ้โห มะเฟืองน่ากินว่ะ
ทับทิมน่าอร่อยว่ะ เนี่ยส้มโอน่ากินว่ะ อะไรมันน่ากิน
ส้มจี๊ดส้มอะไรเนี่ย
มันคือส้มโอหรืออะไรน่ากินมากเลย
เป็นไงส้มโอน่ากินสมชื่อไหมเลย เขาเลี้ยงสัตว์สงวนด้วยไงวะ
เนื้อยีราฟอร่อยปะวะ
ลง
นี่คือการ
วางโทรศัพท์ลง
สวัสดีครับ
หาน่ากินว่ะ
อุ้ย
ไปแล้วรอก่อน เอา